อ้าวโซ่กลองครับพี่น้องครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับการโชว์กลองครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้นั่น
นั่น
โอ้ยคนลุกตั้งพอบอได้บาดนี้ ตอนซ่อน
วานบ่ได้เป็นอุปสรรคเด้ อ้าว
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ค่ะ
ปรบมืออะไรนะครับโอเคสุดยอดเลย
โอ้โห ค่ะ
ยกแรกเล่นยกแรก
มีอีกมีอีกมีอีกค่ะ
มวยตีหายกไปนะ
มีอีกยังมีเด็ดเด็ด
เจ้าหน้าที่มีการตอบโต้ตีลังกา3
อ่ะ
รอบ
จ้า
ครับเบิ้ง
ได้เลย
นะ
ค่ะสิ่งเหล่านี้จะต้องอาศัยการฝึกฝนอยู่ตลอดนะคะ
โอ้ ดูเป็นธรรมดาเลยพี่น้องนะ
เป็นความสามารถเฉพาะตัว
มือยกแผ่แม่แผ่แม่กันมากนะ
เฉพาะคนด้วยค่ะ บางคนอยากตีได้เห็นมันตีกลองแต่ว่าไปบ่ได้ที่ว่าผู้บ่มีศิลปะมีความสามารถกันคนละด้านนั่นเห็นบ่ขาสลับกันพร้อม มือตีแต่ว่าขากับสลับ
โอ้
ลองเบิ่งดูขันไปตีนี่ขั้นมือกับขาอันขั้นขากับมือไปนำกันได้ซะแล้ว
อ้าว ว่าเป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นธรรมดาเด้อ
พอแล้ว
เฮ็ดหลายอย่างพร้อมกันถ้าไม่เฮ็ดได้ถ้ามาบ่หลง
จังหน่อยเพิ่นก็ยิ้มให้เบิ่งเด้ค่ะจังหน่อยเพิ่นก็ยิ้มนานเห็นบ่
อ๋อ ครับครับ มีผู้แสดงความเยี่ยมลงให้รางวัลพิเศษ
อ๋อมีรางวัลพิเศษมอบให้
หมอกองผู้ยิ่งเหรอเด้อ มีผู้แสดงความเยี่ยมลงไปแล้ว 500 บาท
อ๋อ ชื่อนะคะ
500 บาทได้แล้ว ไอ้หมอกองผู้ยิ่ง
อ๋อ ท่ากองแล
ผู้ใดที่จกอีกอะบอกเด้อ
อ๋อ เพิ่นว่าท่ากองแลว่าสันอาจารย์คะนานค่ะ
500 บาท
ค่ะ อ๋อ ค่ะอ๋อท่าตีกองแรงจ้ะเดินทางมาจาก
มีผู้ตั้งไว้แล้ว 500เด้อ
อำเภอเสลภูมิ เดินทางมาจากอำเภอเสลภูมิใช่ไหมคะ
ไอ้รางวัลสำหรับหมอกอง
อ๋อ มาไกลเลยนะคะอาจารย์คะ
ที่ไหน
มาไกลมาจากจังหวัดอุดรธานีโอ้แน่
โอ้ อุดรนะครับโอ้ยดีใจน้ำดีใจน้ำ
อ๋อค่ะ
เอาของดีไม่เฮาเบิงเนาะ
แมนค่ะเพิ่นเอามาแบ่งปันเห็นบ่ค่ะบ้านเพิ่นมีอย่างดีเพิ่นก็มาแบ่งปันเฮาบัดนี้เพิ่นก็เห็นประเพณีบ้านเฮาแล้วค่ะปีหน้าเพิ่นก็สิมาอีกคือเก่าค่ะเป็นลำดับที่หนึ่งของจังหวัดอุดรค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
สุดยอดเลยจักหน่อยอันผู้ตีฉาบเพิ่นก็ตีลังกาสามตลบได้ค่ะลังกาหน้าลังกาหลังม้วนหน้าม้วนหลังนาน
โอ้ยแน่นอนเลยครับ โอ้สวยมากครับปรบมือดังๆเลยครับปรบมือดังๆเลยให้กำลังใจ
ค่ะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
จริงๆแล้วถ้าเราได้ข้อมูลตั้งแต่ทีแรกก็จะโอ้ยิ่งดีเลยนะคะก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะนั่นเอาแอลมานำนะคะอาจารย์คะเพิ่นเอาแอลมานำ อันซอยกันอยู่รถน้ำเด้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่นโชว์กองแล้วก็ให้กำลังใจผู้เพิ่นอยู่รถ นาน
ลีลาลีลา
ย้อนไปน้ำนี่แหละท่านี่แหละท่านี่แหละมากหลาย
ลีลา ยอด สุดยอด
ค่ะ
พี่ดอกเอ้ยหมอกองผู้ยิ่งสมาหุ่นเดียวกันแท้
เพิ่นคัดสรรเนาะ
ไอ้เพิ่นเลือกมาเด้นี่เพิ่นเลือกมา
ค่ะ ถือว่าผู้ที่มี
นั่นเอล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 เอาเอลมานะ
ใจหายค่ะมีใจหายพร้อมค่ะอาศัยการฝึกฝนพี่น้องค่ะนี่บ้านนี้กะนอกจากนี้แล้วพ่อบ้านแม่บ้านค่ะเพื่อนกะให้ความร่วมมือ
หมอสาบกับเฮ้ยว่าหมอสาบที่เป็นคนสิ่งแรกหมู่วัดบอกหมู่วัดกับ
แมนค่ะ
คุ้มเกม
เป็นผู้คุมเกมครับจังหวะ
กวนไปเรื่อยๆ เอา โอ้ยไปตอนซ่อนพี่น้องเลย
เอาลองไปเหยาก็เพิ่นมึงรู้กันเฮ็ดคือเพิ่นได้
อ๋อเห็นบ่ได้แล้วเนาะ
เอาพี่น้องจื้อเอาในเด้อเฮาเด้อขัดหลอกเพิ่นไว้แน่ อ๋อนี่แล้วสุดยอดเลยค่ะอาจารย์ค่ะมาโนล่าเล่นน้ำพนะพนะ
มโนราเล่นน้ำ เจ้าน้อยเท้าสีทนตีฉาบกับสีเล่นน้ำคือกัน
แมนค่ะ
ว่าแม่มีแต่มโนรา
แมนละอายเอ้ย เอาเพิ่นเฮ็ดหยังอ่ะนี่
เอาเกี่ยวแล้วละบ้าเนี่ย ตอนนี้มโนรากันลกงุมปลาลูกหอกนะ โอ้ยบ้านี่สุดยอดเลย เอลเอลเอลขนาดนั้นยังมีเอลอยู่เนี่ยสุดยอดเลย ท้าวสีทนเล่นน้ำดูนะ
เล่นแล้วเรียบร้อยค่ะ
นะ
ควาน เอ้ยอาบน้ำได้บ่ายในพร้อมกันคัก
ถ้าแป้งถ้าแป้ง
อ๋อ อาบน้ำแล้วจักหน่อยเพิ่นกะทาแป้ง มันจะเป็นตามลำดับขั้นตอนแน่อาบน้ำแล้ว
เห็นยังกับว่าไปโหลดอะเฮ้า นั่นถ้าแป้งอีหลี
นานอีหลีตัวล่ะ
ถ้าแป้งอีหลี
ถ้าแปรงสปริงซอง
ยังไงเราสิแปรงฟันแล้วแต่เบิ่งได้สิมีบ่เด้อ ถ้าแป้งหวีผมได้บ่เนี่ยสิหวีผม
ถ้าแปรงสปริงซองกับเส้นลูกปิกลีฮิต
โอ้ยก็เดาไปกระถือกเนาะ
เส้นลูกปิกลีฮิต
ถ้าแป้งล่ะนั่นนั่นนั่นหวีผม
ถ้าอีค่ะ
แม่นี่หลีหวีผม
ถ้าซ้ายถ้าขวา
โอ้ยเนาะ
ถัดแป้ง
ไปตอนสั้นหวีผม
ถัดแป้งแต่งตัวให้สวย
หวีกับห้างห่างกระดอกหวีก็ได้ หวีผมแล้วเฮ็ดหยังบัดเนี่ยถ้าลิปสติกนะ นี่อย่างบัดนี้ โอ้ อย่างก็อัน
โอ้
นุ่งเสื้อนุ่งผ้า
อันเอ็นแล้วต้องเซิร์นเด้ค่ะงามแล้วเซิร์นให้พี่น้องได้เบิ่ง
เซินแง่งขี้เจ้าของเบิง
ค่ะว่าเจ้าของงามค่ะให้พี่น้องได้เบิ่งได้แง่งว่าผู้ขานี่งามแล้วค่ะ
งามคักงามอีหลี
เอ อ
ไปแล้วบาทที่นี่
เอ อค่ะ
ก่อนสิไปกะทิเซินซะก่อนเนี่ยเซินซะก่อน
ไปกันเซิร์นให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ค่ะ มโนราเพิ่นสิเซิร์นกลางปีกกลางหางเนาะ
ลีลางาม
เออ
บาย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 
อ๋อ
บายบายว่าจะนว่า
จากลาแล้วใช่ไหมคะ ไปแต่กายแต่หัวใจยังคิดถึงเสมอค่ะ
โอ้ ดีใจครับได้เมืองอุดรมากเอาศิลปะพื้นบ้านมาให้เฮาเบิง
ค่ะ แมนแบ่งปันกันเนาะเพิ่นมีดีเพิ่นก็มาฝากเฮาค่ะ โอ้
ปรบมือดังให้เลยครับปรบมือดังให้เลยครับ
เยี่ยมยอดเลยค่ะ